และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ห้อง AV Value นะคะ อยู่กับคุณนนท์ค่ะจาก AV Value สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดี ครับสวัสดีครับผม
อ่ะ ในงานวันนี้เอาอะไรมาโชว์บ้างคะขอแบบว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบก่อนเลย
ก็สำหรับ AV Value ในโซนไลฟ์สไตล์นี้นะครับเราก็จะโชว์เป็นชุดเครื่องเสียงชุด
ค่ะ
home theater
ค่ะ
เรียกว่าเป็นราคาสุดพิเศษที่ขัดกับรูปลักษณ์และหน้าตามากๆนะครับผม
อืม อืม มันขัดยังไงอะคะ
เรามาดูชุดนี้ก่อนเลยอย่างลำโพงที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับ
อ่า
คือลำโพงจาก
ค่ะ
JBL
ค่ะ
ซึ่งในงานนี้เรามาจัดเป็นชุด 5.1 พร้อมกับ
อืม
sub 12 นิ้ว
ค่ะ
พร้อมกับตัว receiver รุ่นใหม่ล่าสุดก็คือ Denon AVR X 4007 เป็น
อื ม ค่ะ
receiver 9 Channel รองรับ 8K
ค่ะ
ซึ่งทั้งเซตนี้ราคาปกติจะอยู่ที่ประมาณ 130,000 แต่ในงานนี้พิเศษสุดๆ
อ่า
เราขายกันอยู่ที่ 81,500 เท่านั้นครับผม
โอ้โห
เรียก
ลดเยอะนะ
ได้ว่าคือจ่ายไม่ถึงแสนแต่ได้เครื่องเสียงครบแน่นอน
อือหือพิเศษมากๆเลย
ครับผม
ค่ะแล้วยังมีตัวไหนอีก
และสำหรับใครที่บางคนอาจจะอยู่ในห้องเล็ก ไม่อยากได้ชุดใหญ่แบบนี้
ค่ะ ค่ะ
เรามีพิเศษไปมากกว่านั้นอีก เราจะเห็นจะมีลำโพงตัวเล็กๆ เป็น JBL เหมือนกัน
อ่า
ซึ่งเรามีเป็นเซต 5.1 เหมือนกัน พร้อมกับ Subwoofer พร้อมกับตัวแอมในราคาแค่
ค่ะ ค่ะ
29,900 บาท
อ่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยเนาะ
จับต้องได้ทุกคนซื้อได้ในราคานี้สำหรับตัวโปรเจคเตอร์เองเราก็มีตัว
อืม ค่ะ
Optoma Cinema XP2 เป็น
ค่ะ
Ultra Short Throw นะครับผม
อืม
คือใครสำหรับที่อยากดูในห้องที่ไม่มืดห้องสว่างๆแบบนี้
ค่ะ
อยากมีโปรเจคเตอร์ดูอยากดูจอใหญ่ๆ ดูได้เลย
อืม
ราคาก็ 249,000 บาท รวมจอ 100 นิ้วให้ด้วยครับผม
อืมคุ้มนะ
ครับผม
กับคุณภาพแบบนี้ค่ะแล้วมีอะไรอีกคะ
ครับ สำหรับด้านหน้าห้องนะครับก็จะมีครับผม
อ่าด้านหน้าห้อง นี่ชอบดีไซน์มันมากเลยชอบของ JBL ที่เขาแบบใส่แสงไปในนี้คือชอบความไฮเทค
ตัวนี้ก็คือลำโพง Party Box JBL Party Box นะครับ
ค่ะ
มีทั้งตัวนี้เป็น Party Box 100 ซึ่งเป็นรุ่นเล็กสุด
ค่ะ
แล้วก็มีขยับขึ้นมาจะเป็น Party Box 310 ซึ่งรุ่นนี้เรียกว่าตามหากันเยอะมาก
ค่ะ
พอดีเราได้ของเข้ามาพอดีเราก็นำมาขายในงานด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มี Party Box 1000รุ่นใหญ่สุดครับ
ค่ะ
ซึ่งในงานนี้ทั้งของแถมและราคาพิเศษแน่นอน
ค่ะ โอ้โห
นะครับผม
ของแถมนี้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ยเฉพาะของแถมเนี่ย
ของ อย่างตัว Party Box 1000เนี่ยมูลค่าของแถมก็อยู่ประมาณ10,000ถึง
อ่า
12,000แล้วครับผม
โอ้โห
เรียกว่าคุ้มของแถม
ของแถม โอ้โหคุ้มมาก
ครับผม
ค่ะนี่สนใจ
และ soundbar ก็มีเหมือนกันครับผมเป็น
ค่ะ
soundbar JBL เหมือนกัน ราคาพิเศษเหมือนกัน
ค่ะ ราคาพิเศษ
ใช่ครับ
เฉพาะในงานนี้เลย
เฉพาะในงานนี้เท่านั้นครับผม
อืม เนี่ยมาดูตรงนี้หน่อยค่ะ อันนี้คือ เป็นแบบ อ่ะช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
อันนี้คือ Party Box พันครับผม
มันคืออะไรเอ่ย
ก็คือลำโพงรุ่นใหญ่สุดของ Party Box ครับผม
อืม ค่ะ มาถ้าใครแบบว่ามีงบมากหน่อยก็
ช่วงนี้กำลังปีใหม่
จัดตัวนี้เลย ค่ะใช่
ใครเราอาจจะไม่ออกไปนอกบ้านเยอะ เราอาจจะอยู่กันปาร์ตี้กลุ่มเล็กๆในบ้าน
ค่ะ
แต่อยากสนุกอยากเรียกว่าปาร์ตี้กันให้สุด
อืม ค่ะ ค่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยตอบโจทย์
โอ
ครับผม
้ เสียงคุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างกระหึ่มเนาะ
กระหึ่ม กระหึ่มมากครับ
อืม
สร้างเปลี่ยนบ้านให้เป็นผับได้เลยสำหรับใครที่ชอบนะครับ
โอ้ย ค่ะพิเศษในงานนี้เท่านั้นใช่ไหมคะยังไงขอให้คุณนนท์เชิญชวนหน่อยวันนี้วันที่2แล้วเนาะ
ครับพิเศษในงานนี้เท่านั้น ครับก็วันนี้คือวันที่2ครับสำหรับงาน
ค่ะ
BAV นะ
ค่ะ
สำหรับใครที่อาจจะตัดสินใจหรือลังเลว่าเอ๊ะฉันจะมาดีไหมอยากแนะนำอยากให้ทุกคนมากัน
อืม ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
นอกจากทาง AV Value แล้วเนี่ย ในส่วนอื่นๆก็มีสินค้าราคาพิเศษ มีทั้งโชว์
ค่ะ
มีทั้งมาขายมาเซลล์มาเคลียร์กันก็
อืม
มีให้เลือกมากมายยังไงเชิญชวนได้นะครับสำหรับงาน
ค่ะ ค่ะ
BAV
มีถึงวันที่ 19 เนาะตั้งแต่เวลา11โมงถึง3 ทุ่ม
มีถึงวันที่ 19 นี้ครับผม ถึง 3 ทุ่มครับผม
มาเจอกันได้นะคะ
แต่แนะนำให้มาเร็วหน่อยนะมา 3ทุ่มบางทีอาจจะปิดกันแล้วนะ
ค่ะ อ๋อโอเคมาเร็วหน่อยนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวมาพบกันในงานนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะคุณนนท์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ